ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอกับผม MrISeeyou นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในตัวฮันกวาง มันก็เป็นขั้นสุดท้ายสำหรับการทำ quest แล้วไปที่มังกรก่อน เพราะว่าการเปลี่ยนคลาสของฮันกวางเนี่ยมันมีไม่กี่ที่หรอกที่จะไป นะผม เรา quest ที่มังกร นะฮะ แล้วก็ออกกลับ หลังจากออกกลับมาเราคุย NPC ทุกคนนี้พอคุยกับ NPC คนนี้ไม่ได้แล้วมันจะให้คุยกับคนนี้ โอเคคุยเสร็จทำไงต่อ ขอดูภารกิจก่อนเพราะเรางง น่าจะประตูมิติ เตรียมโลหิตมาไว้3ลูกครับ ตุ๊กแกร้องครับ เอฟเฟกต์บ้านผมเองครับ เช็คก่อนนะ มอนโหดไหมไม่รู้ เช็ค buff ด้วย โอเคสวยงามตามท้องเรื่องครับ กด buff ด้วย ไปประตูมิติการเวลา เคลื่อนย้ายยัง เคลื่อนย้ายครับ เอา ไม่สามารถเคลื่อนย้ายขนาดนี้ลองมาอีกครั้ง อยู่ในตี้เปล่าวะ โอเค ออกตี้เข้าได้แล้วครับ เฮ้ฮันกวางเจ้ากำลังกลัวอะไรอยู่ถึงได้มีสีหน้าตกใจเช่นนั้น จะดำเจ้าแท้จริงแล้วเจ้าเป็นใครกันแน่ อะไรกันก็เป็นอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ ถ้าเช่นนั้นตลอดเวลาพวกของที่เป็นหลักฐานที่หายไปด้วยคำสั่งนะเจ้าพวกแดนเทพทั้งหมดตายแล้วอย่างนั้นหรือฮ่า อย่างนั้นเองท่านพ่อของพโยดูตายไปหมดแล้วสินะ ถึงแม้พวกเจ้าจะไร้เดียงสาก็ไม่มีทางหาท่านจาดำผู้นี้พบหรอกขอถามอะไรสักอย่างสิ ทำไมจนถึงตอนนี้เจ้ายังปิดบังตัวอยู่อีกบอกตั้งแต่แรกไม่เป็นอะไรเลยนี่ เจ้าเองก็ปิดบังตัวอยู่เหมือนกันไม่ใช่หรือไงเจ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการนั่น ฝีมือไม่ใช่เล่นๆเลยนะ แถมยังพกของน่าสนใจด้วยมาเปิดเผยตัวตนที่แท้ต่อหน้าคนแบบนั้นถ้างานผิดพลาดล่ะจะทำยังไงงั้น เจ้าจะบอกว่าเป็นเพราะข้าหรือยังไงถ้าอย่างนั้นจนกว่าจะรู้ชื่อ ก็ทนทนไปก่อนก็แล้วกันถึงแม้จะจับตาดู จนถึงณบัดนี้ ก็ยังคงไม่รู้อยู่ดี ข้าหมายถึงอย่างนั้นต่างหากนี่กวาง เจ้าเป็นใครมาจากไหนกันล่ะ เอ๊ะ ดูเหมือนข้าจะบอกเจ้า หรือไง ฮิฮิเอา อย่างนั้นหรือ ฮะช่างมันเถอะ ถ้าเจ้าไม่อยากพูดล่ะก็หาเอาเองก็ได้หนึ่งในอาวุธผู้กล้าทั้ง8ชิ้นก็คือดาบระบือนามนี่ยังไงเล่า เอาจะบวกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กูยังไม่เตรียมการเลยเนี่ย ตาย โลหิตมารอันเดียวจะช่วยคุณได้ครับ โอเค จากนั้นเราก็ ไป ไหนวะ คงจะไปหาบังกรไม่ได้ ไปคุยก่อน เย้ ยังไม่เสร็จ แล้วไง สูญหายมรดกจากท่านพ่อ นี่ครับชัยชนะฝ่ายสงครามฝ่ายครั้งที่3เนี่ยนะเราต้องเอาหลักฐานไปให้มังกรไฟครับ งงกันเลยงงกันเลย นี่ไง แล้วค่อยไปรับเควสตรงนั้น นี่ เปลี่ยนคลาสเฉย ใช้เงิน300ล้าน นะฮะการเปลี่ยนคลาสใช้เงิน 300M นะครับผม ค่าพิชิต5ล้านครับลูกแก้วยุทธอีก50ลูกนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนครับผมมิสเตอร์ซีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผม